คุณกำลังเลือกอะไหล่อยู่ใช่ไหม เรารวมให้แล้ว สาม รุ่นขายดีที่คนกลับมาซื้อซ้ำมากที่สุด พร้อมรีวิวจุดต่างและงานที่เหมาะสม เริ่มที่พระเอกตัวเล็กหรือหูปิ่นโต มีทั้งแบบธรรมดา ราคาคุ้ม ใช้งานทั่วไป ติดตั้งง่าย ใช้กับถาดหรือสายพานเรียบ แบบมีห่วงล็อก ล็อกแน่นหนา เหมาะกับงานแนวเอียง หรืองานที่เคลื่อนแรง จุดเด่น แข็งแรง มีหลายวัสดุให้เลือก ใช้ได้ทั้งแบบงานเบา และงานโรงงานหนัก มาต่อกันที่ลูกบอลลำเลียง อีกหนึ่งหัวใจหลักของระบบ Conveyor ลูกบอลลำเลียงเหล็ก รับน้ำหนักได้มาก แข็งแรง เหมาะกับวัสดุหนัก เช่น ถุงปุ๋ย เหล็กม้วน ลูกบอลลำเลียงพลาสติก เบา ไม่ขึ้นสนิม ใช้กับงานอาหาร หรือกล่องพลาสติก ลูกบอลลำเลียงสแตนเลส ทนความชื้น ทนสารเคมี ใช้กับอาหารแช่เย็น หรืองานคลีนรูม จุดเด่น เคลื่อนที่ได้ สามร้อยหกสิบ องศา รองรับน้ำหนักได้ดี ติดตั้งได้หลายตำแหน่ง และสุดท้ายคือ ขาฉิ่ง หรือขาปรับระดับ ตัวช่วยตั้งเครื่องให้มั่นคง ขาฉิ่งเหล็กธรรมดา ใช้ในเครื่องจักรทั่วไป รับรองน้ำหนักได้ดี ในพื้นที่แห้ง ขาฉิ่งสแตนเลส ใช้กับพื้นที่เปียก หรือโรงงานอาหาร ไม่เป็นสนิม ทนสารเคมี จุดเด่น มีให้เลือกหลายขนาด ความสูงปรับได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานในโรงงานประเภทไหน อะไหล่พวกนี้คือสิ่งที่ต้องใช้แน่นอน เรามีทีมวิศวกรให้คำแนะนำ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร